นะคะ อันนี้จากการคาดการณ์ เขาก็มีการศึกษากองประเภทเดิมคือกอง แอล ที เอฟ เขาบอกว่ากอง แอล ที เอฟ ทุกหมื่นล้านเนี่ยดัชนี Set Index จะขึ้น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด จุด นะคะ ดังนั้นก็ถ้าปีนี้นะคะ ทางการเขาคาดหวังว่าเนื่องจากเรามากลางปีแล้วนะคะ แล้วกองนี้ จะเอาเข้าครม.ในกลางเดือนนี้ กลางเดือนหน้านะคะ กลางเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นกองนี้ก็คงเหลือเวลาอีกประมาณไม่กี่เดือน เพราะฉะนั้น ระยะเวลาที่เหลืออยู่ไม่กี่เดือนเนี่ย เขาก็เลย คาดหวังว่าเงินมันจะเข้ามายังไม่เยอะนะคะ อาจจะเป็นระดับที่ สามหมื่น ล้านไหมนะคะ เพราะว่า ตีซะว่าเป็นเดือนละ หกพัน ล้าน ก็อีกห้าเดือนก็ หก ห้า สามสิบ ก็ สามหมื่น ล้านนะคะ แต่ปีถัดๆไปก็อาจจะเป็นระดับ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้าน อันนี้เป็นการคาดหวังของ คนที่ออกนโยบายตรงนี้นะคะ ที่เขาคิดว่า ถ้ามีการออกกองทุนแบบนี้มาเนี่ย น่าจะมีคนลงทุน